สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยขยะครับในวันนี้นำท่อ พี วี ซี นะครับผมมาทำเป็นโครงถังขยะเนี่ยครับจากเศษเศษท่อท่อ พี วี ซี จะนำมาทำโครงถังขยะนำโครงถังขยะนะครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยขยะครับในวันนี้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับผมเป็นท่อ พี วี ซี ที่เราใช้งานกันเป็นท่อประปาเนี่ยครับผม พี วี ซี สีฟ้าเนี่ยครับจะนำมาทำเป็นโครงที่ใส่ถุงขยะถุงดำนะครับผมเนี่ยถุงดำที่เราใช้กันนะครับผมเนี่ยถุงดำที่เราใช้กันนะแล้วทีนี้จะหาโครงให้เขาครับในการแขวนถุงดำเนี่ยครับผมเป็นท่อ พี วี ซี ถุงดำถุงขยะเนี่ยครับเป็นท่อ พี วี ซี ที่เราใช้กัน หลังจากที่ดูกันไปแล้วคราวนั้นเป็นโครงโครงเดี่ยวๆนะครับผมอันนี้จะเป็นโครงคู่นะครับผมเป็น twin นะครับผม twin เสร็จแล้วเราก็มี ที โอ นะครับตัวนี้เป็น twin ก่อนนะครับผมเนี่ยครับท่อ พี วี ซี สำหรับแยกขยะนะครับใส่ขวดพลาสติกนะครับผมเนี่ยครับผมครับผมเนี่ยครับโอเคครับมาติดตามชมกันนะครับผมสวัสดีครับวัด สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เพื่อทำข้อต่อกลางเนี่ยเป็นข้อต่อกลางนะ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เนี่ยก็คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เพื่อจะทำนี่ก็ตัดนี่คือครีมไม่มีคมนี่ตัดได้เลยไม่มีคมของท่อแล้วก็ควันนิดหนึ่งควันให้เป็นรอยเพื่อแน่นๆยึดกาวให้มันยึดกาวนะครับควันให้เป็นรอยยึดกาวเหมือนกันนี่มีดมีด จะประกอบชุดแผงขาก่อนเนี่ยครับนี่ก็มีกาว เนี่ยครับเอาหาไม้ตักกาวหน่อยหนึ่งเนี่ยครับ เนี่ยพอตักกาวเสร็จแล้วก็ทา นี่ตัวนอน นี่คือแผงข้างนะครับ นี่แผงข้าง หนึ่งชุดมีสี่อันเนี่ยครับ ตัวแผงข้าง เนี่ยตัวแผงข้าง มีแผงฐานบนกับขาล่างใช้ร่วมกันใช้สี่ สี่ชุดตัวนี้ครับผม นี่เป็นชุดแผงกลางคือบนกับล่างคือทำทั้งหมด สองชิ้นนะครับนี่ เสร็จแล้วก็ทากาวเหมือนเดิม นี่ประกอบตัวกลางก่อนครับนี่ นี่ตัวโครงตรงกลางนะครับ ชิ้นส่วนโครงตรงกลางใช้สองชิ้นนะครับนี่ แล้วก็รวม รวมกับแผงข้าง รวมกับแผงข้างที่ทำเมื่อกี้นี้ก็เป็นหก หกชิ้น นี่ครับจะได้แผงแผงขาหก หกแผง
ชุดหนึ่งก็คือมีทั้งหมดนี้
ใช่
ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ประกอบไปด้วยแผงข้าง แผงข้างสี่อันแผงกลางสองอัน
ข้างๆเสีย
แล้วก็เสาสามเสา แล้วก็ ตัวนี้คือเป็นท่อสั้น
ท่อสั้น
อ่าประกอบบนแผงบนแผงล่าง
ชุดหนึ่งก็จะมีแบบนี้เป็นแบบนี้เลย
ใช่แบบนี้ อ่า
ขาสี่หกชิ้นนี้คือประกอบให้เรียบร้อย
ใช่ใช่
ติดกาวแล้ว